ปิติสุขในธรรมจากความศักดิ์สิทธิ์กับปิติสุขในธรรมจากปัญญาที่เห็นธรรมเป็นอย่างไรและแตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับ ปิติสุขที่เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ กับปีติสุขที่เกิดจากปัญญาที่เห็นธรรมก็มาจากการที่เราเข้าหาธรรมทั้งคู่ธรรมะเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่า คำว่าปีติสุขที่มาจากความศักดิ์สิทธิ์ ต้องดูก่อนว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคืออะไรความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแปลว่าความเชื่อที่เชื่อว่าท่านทำให้เราพ้นทุกข์ได้ท่านในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นพระ อาจจะเป็นพระพุทธรูปอาจจะเป็นพิธีเชื่อว่าเข้าพิธีแล้วทำให้เราพ้นทุกข์ได้เชื่อว่าได้ไปกราบพระองค์นี้ที่ขลังศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้มันเป็นความเชื่อซึ่งความเชื่อนั้นก็ให้ผลเป็นความปีติสุขได้เหมือนกันเวลาเราเข้าพิธีแล้วเราดื่มด่ำปีติ ปลื้มใจโอ้โหดังได้ไปสวรรค์อย่างมีบุญท่วมท้นในบุญบางทีน้ำตาไหลพวกนี้เป็นปีติสุขทั้งสิ้นอันนั้นอย่างหนึ่งปีติสุขจากปัญญาที่เห็นธรรมก็คือการศึกษาเล่าเรียนธรรมะของพระพุทธองค์เราได้เห็นเข้าไปเห็นกลไกของทุกข์และกลไกของโอกาส ที่เราจะพัฒนาให้ถึงความสิ้นทุกข์ ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดปีติมีความสุขได้อย่างหนึ่งเหมือนกันบางครั้งก็น้ำหูน้ำตาไหลออกมาด้วยความซาบซึ้งเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าปีติสุขในความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ถ้าไม่พัฒนาต่อไปเป็นปัญญาที่เห็นธรรม เราจะติดอยู่ในสุข แล้วทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตนที่พึ่งตนได้เราก็จะพึ่งท่านผู้นั้นตลอดไปจากท่านองค์หนึ่งก็ไปอีกท่านหนึ่งจากท่านหนึ่งก็ไปอีกท่านหนึ่งกระโดดไปเราไม่เป็นตนที่พึ่งตนได้แล้วปีติสุขจากความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจางคลายได้ ไปกราบท่านบ่อยๆ ทุกวัน อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ครั้งหลังจากนั้นเดือนสองเดือนเริ่มจางคลายแล้ว เข้าพิธีบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเป็นเดือน10 ครั้ง20 ครั้งครั้งที่20ที่30เริ่มจางคลายแล้ว ความสุขจากความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดีนะครับแต่ต้องพัฒนาต่อไปเป็นความสุขปีติสุขจากปัญญาที่เห็นธรรม ปัญญาที่เห็นธรรมเนี่ยแหละครับจะพัฒนาเราให้เราเป็นตนที่พึ่งตนได้เราจะมีปีติสุขกับเราทุกเวลาเพราะเราเองจะเป็นตนที่พึ่งตนให้พ้นทุกข์ได้ด้วยตนเองและป้อนปีติสุขให้เราด้วยตนเองทุกเวลานาที และเป็นตนที่พึ่งตนได้นี่คือทางของพระพุทธองค์ที่สอนไว้นะครับ